ในหัวข้อแรกนะคะ เราก็จะมาดูถึงพัฒนาการของทฤษฎีควอนตัมนะคะว่า เหตุการณ์อะไรที่เป็นจุดกำเนิดของทฤษฎีควอนตัมนะคะ แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ท่านใดบ้าง ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ให้แนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีควอนตัมนะคะ และจริงๆแล้วทฤษฎีควอนตัมเนี่ยมันเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอย้อนกลับไปดูเรื่องการศึกษาธรรมชาติของแสงก่อนนะคะ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงแสงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยดีนะคะ เพราะว่าแสงเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ แต่ธรรมชาติของแสงเนี่ยก็เป็นสิ่งลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายตลอดมานะคะ ในยุคแรกนะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยก็ได้มีแนวคิดว่าแสงเนี่ยเป็นลำของอนุภาคนะคะ ซึ่งอนุภาคเหล่านั้นเนี่ยถูกปลดปล่อยออกมาจากสิ่งต่างๆรอบตัวเรา แล้วพอเข้าไปสู่ดวงตามันก็จะไปกระตุ้นประสาทรับรู้ของดวงตาเนี่ยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ ซึ่งแนวคิดที่บอกว่าแสงเป็นอนุภาคเนี่ยก็สามารถอธิบายกระบวนการสะท้อนและหักเหของแสงได้เป็นอย่างดี นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ในช่วงนั้นนะคะก็ยอมรับแบบจำลองอนุภาคแสงของนิวตัน แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์บางคนนะคะที่ได้ออกมาเสนอแบบจำลองที่ขัดแย้งกับแบบจำลองของนิวตันนะคะ นั่นก็คือคริสเตียนฮอยเกน ฮอยเกนได้เสนอแนวคิดว่าแสงเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะ ซึ่งพอเราอธิบายแบบนั้นเนี่ยก็สามารถนำไปใช้อธิบายการสะท้อนและการหักเหของแสงได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาโทมัสยังนะคะก็ได้ทำการทดลองที่สาธิตให้เห็นการแทรกสอดของคลื่นแสงนะคะ ตอนที่แสงเดินทางผ่านสลิตคู่นะคะ มันก็จะเกิดการเลี้ยวเบนแล้วก็แทรกสอดออกมาเป็นริ้วแถบมืดแถบสว่างนะคะ ซึ่งจะไม่สามารถอธิบายได้ถ้าเกิดเรายึดแนวคิดว่าแสงเป็นอนุภาคนะคะ ดังนั้นการทดลองนี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นสมบัติความเป็นคลื่นของแสงได้อย่างชัดเจน ทฤษฎีคลื่นแสงเนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางนะคะในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่แม็กซ์เวลล์ได้เขียนสมการ แล้วก็คำนวณทางทฤษฎีนะคะ เพื่อยืนยันว่าแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ที่อยู่ในช่วงความถี่ที่ตามนุษย์มองเห็นนะคะ ก็คืออยู่อยู่ในช่วงความถี่ที่เป็น visible light ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ เฮิร์สก็ได้ทำการทดลองเพื่อยืนยันทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์นะคะ โดยการสร้างเครื่องมือที่สามารถตรวจจับแล้วก็วัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะคะ ถึงแม้ว่าแบบจำลองคลื่นและก็ทฤษฎีพื้นฐานของแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะอธิบายสมบัติส่วนมากของแสงได้ แต่มันก็มีปรากฏการณ์บางอย่างนะคะที่ไม่สามารถอธิบายได้ นั่นก็คือปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะคะ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาเราฉายแสงไปบนผิวของโลหะนะคะ แล้วทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยสามารถหลุดออกจากผิวของโลหะได้ ถ้าเกิดว่าเรายึดตามหลักการทฤษฎีที่ว่าแสงเนี่ยเป็นคลื่น ถ้าเราฉายแสงที่มีความเข้มสูงมากๆเนี่ย มันก็น่าจะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกมาแล้วก็มีพลังงานจลน์ที่สูงก็คือเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่า ผลการทดลองที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะคะ เพราะว่า พลังงานของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มแสงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไม่ใช่แสงทุกสีเนี่ยจะทำให้อิเล็กตรอนสามารถหลุดออกมาได้ ถ้าเกิดเป็นแสงสีแดงที่มี ความถี่ต่ำแล้วเนี่ยฉายเข้มแค่ไหนนะคะก็ไม่สามารถทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแสงสีม่วงที่มีความถี่สูงแล้วเนี่ยแม้จะฉายแสงสีม่วงอ่อนแค่ไหนก็จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาได้นะคะ ไอน์สไตน์ได้เป็นบุคคลแรกนะคะที่ได้ให้คำอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้อย่างชัดเจนนะคะโดยใช้พื้นฐานมาจากแบบจำลองควอนไทซ์ซึ่งพัฒนาโดยแม็กซ์แพลงค์นะคะ แบบจำลองควอนไทซ์เนี่ยจะเป็นการสมมุติให้พลังงานของคลื่นแสงเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่เป็นอนุภาคนะคะเพราะฉะนั้นเวลาแสงเดินทางมาเนี่ยมันจึงพาพลังงานมาแบบเป็นช่วงๆแบบไม่ต่อเนื่องหรือเราเรียกว่าแบบเป็นควอนตัมนะคะ ซึ่งภายหลังตัวพลังงานในลักษณะนี้เนี่ยถูกเรียกว่าโฟตอนนะคะหรือว่าอนุภาคของแสง โฟตอนหนึ่งก้อนเนี่ยนะคะก็จะมากระทบให้อิเล็กตรอนสามารถหลุดออกจากผิวของโลหะได้นะคะตามปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก และ พลังงานของโฟตอนเนี่ยตามหลักของไอน์สไตน์แล้วเขาบอกว่ามันจะขึ้นอยู่กับความถี่ของแสงนะคะคูณกับค่าคงที่ค่าหนึ่งนะคะก็คือค่าคงที่ของแพลงก์ ซึ่งถ้าเกิดว่าแสงที่มีความถี่สูงอย่างแสงสีม่วงเนี่ย เวลามันเคลื่อนที่มากระทบโลหะมันก็จะพาพลังงาน ไปให้กับอิเล็กตรอนในโลหะแล้วก็ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยสามารถหลุดออกจากโลหะได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นแสงที่มี ความถี่ต่ำอย่าง แสงสีแดงแล้วเนี่ยมันก็จะมีพลังงานต่ำนะคะก็เลยไม่สามารถทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากผิวของโลหะได้นั่นเองนะคะ ทฤษฎีแบบจำลองควอนไทซ์เนี่ยนะคะก็สามารถใช้อธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้เป็นอย่างดีนะคะส่งผลให้ไอน์สไตน์เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ พวกเราอาจจะคุ้นๆนะคะว่าไอน์สไตน์เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลนะคะแต่คนส่วนมากเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเขาได้รับรางวัลโนเบลจากทฤษฎีสัมพัทธภาพซึ่งเป็นทฤษฎีที่ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมานะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย การอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกต่างหากนะคะที่ทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบล แล้วสรุปว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะงงนะคะว่าแสงเป็นอะไรกันแน่นะคะ ในช่วงแรกๆนิวตันก็บอกว่าแสงเป็นอนุภาค แต่ต่อมานะคะนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ได้ออกมาเสนอทั้งการทดลองแล้วก็ทฤษฎีที่บอกว่าแสงเป็นคลื่น แต่ต่อมาเนี่ย ไอน์สไตน์ก็มาบอกอีกนะคะว่าแสงเนี่ยมีลักษณะเคลื่อนที่มาแบบเป็นช่วงที่ไม่ต่อเนื่องหรือเป็นอนุภาคของแสงหรือโฟตอน จริงๆแล้วเนี่ยแสงจะ เป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาคนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะศึกษาแสงในสภาวะแบบไหนและในด้านใดนะคะ การศึกษาแสงในฟิสิกส์เนี่ยถ้าเราทำการศึกษาการเคลื่อนที่ของแสงนะคะเราก็จะพิจารณาในด้านความเป็นคลื่นของมันนะคะ อย่างเช่นการสะท้อนการหักเห การแทรกสอดการเลี้ยวเบนและการกระเจิงของแสงเป็นต้นนะคะ แต่ถ้าถ้าเราทำการศึกษาแสงในด้านการแผ่รังสีหรือเกี่ยวกับการดูดกลืนรังสี เราจะพิจารณาแสงเป็นอนุภาคนะคะ อย่างเช่นปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกที่ได้กล่าวไปคร่าวๆแล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะพอมองภาพออกนะคะว่าทฤษฎีควอนตัมเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ในทางฟิสิกส์แล้วนะคะทฤษฎีควอนตัมเนี่ยเป็นทฤษฎีที่บ่งชี้ว่าพลังงานไม่ได้เป็นสิ่งที่มีค่าต่อเนื่องนะคะ พลังงานจะถูกปลดปล่อยออกมาหรือพลังงานจะถูกดูดกลืนเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นไปอย่างไม่ต่อเนื่องนะคะและการที่ปริมาณของพลังงานมีค่าเป็นช่วงๆนี้เองนะคะเราจะเรียกพลังงานช่วงหนึ่งว่าควอนตัม แล้วทำไมต้องมีฟิสิกส์ควอนตัมด้วยนะคะ มีหลายปัญหาในทางฟิสิกส์นะที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ด้วย classical physics นะคะหรือแม้แต่ ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอธิบายพฤติกรรมของสสารในระดับอะตอมนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะพฤติกรรมการแผ่รังสีของวัตถุดำนะคะซึ่งเป็นการที่แสงถูกปล่อยออกมาจากวัตถุที่ถูกให้ความร้อนนะคะหรือปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกที่เราได้พูดถึงกันไปแล้วนะคะแล้วก็มีปรากฏการณ์ที่เป็นเกี่ยวกับเส้นสเปกตรัมที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากอะตอมของก๊าซนะคะซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นเส้นที่ไม่ต่อเนื่องนะคะ ในสองหัวข้อแรกนี้นะคะการแผ่รังสีของวัตถุดำกับปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะคะก็จะเรียนกันใน เรื่องนี้นะคะก็คือเกี่ยวกับควอนตัมส่วนเรื่องสเปกตรัมเนี่ยก็จะได้เรียนในบทถัดไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะตอมนะคะ สำหรับพัฒนาการของฟิสิกส์นะคะในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านนะคะก็ได้พยายามหาแนวทางใหม่ๆเพื่อแก้ปัญหาที่ฟิสิกส์แผนเดิมไม่สามารถอธิบายได้นะคะจนทำให้ ค้นพบทฤษฎีใหม่ที่เรียกว่ากลศาสตร์ควอนตัมนะคะ ทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะในการอธิบายพฤติกรรมของอนุภาคที่มีขนาดเล็กมากในระดับอะตอมนะคะแล้วก็เป็นทฤษฎีที่เปลี่ยนแปลงแนวความคิดฟิสิกส์ไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ คำอธิบายครั้งแรกนะคะที่ กล่าวถึงทฤษฎีควอนตัมนะคะได้ถูกนำเสนอโดยแม็กซ์พลังค์นะคะซึ่ง เป็นการอธิบายการแผ่รังสีของวัตถุดำโดยที่พลังค์เนี่ยมองว่าพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นเป็นค่าที่ไม่ต่อเนื่องนะคะ มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะคะที่มีชื่อเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอน์สไตน์นะคะนีลบอร์ ชโรดิงเจอร์ เดอบรอยไฮเซนเบิร์ก บอร์หรือดีแลกเนี่ย ได้ทำการพัฒนาทางคณิตศาสตร์นะคะแล้วก็ ตีความหมายจนนำไปสู่การความเข้าใจในทฤษฎีควอนตัมมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ทฤษฎีควอนตัมเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะแล้วก็บ่อยครั้งที่ไอน์สไตน์เนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการ วิพากษ์วิจารณ์นะคะจนทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลจากการนำทฤษฎีควอนตัมมา อธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนั่นเองนะคะ ในช่วงที่มีการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับทฤษฎีควอนตัมอย่างแพร่หลายนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้มีการประชุมครั้งสำคัญนั่นก็คือการประชุมโซเวนะคะ การประชุมนี้ได้มีการเชิญนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสำคัญหลายท่านนะคะมาในงานประชุมนี้ เนื้อหาหลักๆในการประชุมนะคะก็จะเป็นการพูดคุยถกเถียงกันถึงทฤษฎีควอนตัมนะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาร่วมในงานประชุมครั้งนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลนะคะหรือว่าเป็นผู้ที่กำลังจะได้รับรางวัลโนเบลหลังจากการประชุมครั้งนี้นะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ได้มีส่วนสำคัญเกี่ยวกับทฤษฎีควอนตัมนะคะไม่ว่าจะเป็นแม็กซ์แพลงค์นะคะที่เป็นผู้ให้กำเนิดแนวคิดพลังงานไม่ต่อเนื่อง ไอน์สไตน์นะคะเป็นคนอธิบายโฟโตอิเล็กทริกด้วยแบบจำลองควอนไทซ์ ที่เป็นแนวคิดของแม็กซ์แพลงค์เองจนได้รับรางวัลโนเบลนะคะ นีลบอร์นะคะนีลบอร์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบลเช่นกันนะคะจากการนำเอาแนวคิด ด้านควอนตัมเนี่ยไปอธิบายโครงสร้างอะตอมว่า ชั้นการโคจรของอิเล็กตรอนที่อยู่ในอะตอมเนี่ยจะเป็นชั้นพลังงานที่ไม่ต่อเนื่องนะคะหลุยส์เดอบรอยนะคะหลุยส์เดอบรอยท่านนี้เนี่ยก็ได้รับรางวัลโนเบลจากการทำนายว่าอนุภาคเนี่ยจะมีสมบัติของคลื่นด้วยนะคะชโรดิงเจอร์เป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลนะคะสาขาฟิสิกส์จากเรื่องสมการฟังก์ชันคลื่นซึ่งมีความสำคัญในการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆของควอนตัมในเวลาต่อมานะคะ ส่วนแม็กซ์บอร์นเนี่ยได้ทำการตีความสมการฟังก์ชันของชโรดิงเจอร์นะคะโดยใช้ความน่าจะเป็นเข้ามาพิจารณาร่วมด้วย วูฟกังพาวลีนะคะ วูฟกังพาวลีเนี่ยเป็นคนที่คิดค้นเรื่องหลักการกีดกันของพาวลีเกี่ยวกับการอยู่ได้ของอิเล็กตรอนในอะตอมนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะไฮเซนเบิร์กก็เป็นคนที่มีความสำคัญในวงการควอนตัมเช่นเดียวกันนะคะโดยเขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์จากเรื่องหลักความไม่แน่นอนของควอนตัมนะคะ พอล ดิแรกนะคะ พอล ดิแรกก็เป็นคนที่ได้รับการได้รับรางวัลโนเบลจากการรวมสมการของชโรดิงเจอร์นะคะกับไฮเซนเบิร์กจนได้ชุดสมการทางควอนตัมที่เราใช้กันในปัจจุบันนะคะที่เรียกว่า Dirac Notation และทุกคนก็อาจจะเห็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในรูปนี้นะคะก็คือมารีคูรีนะคะซึ่งก็เป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลจากการศึกษากัมมันตภาพรังสีนั่นเองนะคะซึ่งถ้าดูจากในรูปนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นล้วนแต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเก่งกาจในยุคนั้นนะคะก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นทีมอเวนเจอร์ในทฤษฎีควอนตัมนั่นเองนะคะ ทฤษฎีควอนตัมเนี่ยช่วยให้เราเข้าใจที่มาของปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอนุภาคขนาดเล็กมากๆอย่างอิเล็กตรอนหรืออะตอมนะคะจนทำให้เราสามารถนำไปสร้างอุปกรณ์ต่างๆทางเทคโนโลยีที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันทุกวันนี้กล้องดิจิตอลคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่านำไปใช้ในเทคโนโลยีทางแสงนะคะเกี่ยวกับควอนตัมแสงเนี่ยก็นำไปประยุกต์ใช้ในด้านเลเซอร์หรือการสื่อสารรวมไปจนถึงการออกแบบคอมพิวเตอร์ควอนตัมนะคะแล้วก็ทำให้เกิดเทคโนโลยีต่างๆนะคะในการตรวจสอบสสารในระดับอะตอมทำให้เกิดการพัฒนาด้านวัสดุและเทคโนโลยีนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วทฤษฎีควอนตัมเนี่ยมันจะอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรานะคะที่